ลูกค้าที่ดูอยู่ไกลๆเนี่ย ที่ดูอยู่เนี่ยเฮ้ยมันสวยจริงป่าวะกล้าซื้อเปล่ามาดูนี่นะฮะนี่แม้กระทั่งยางเนี่ยขอบสียังอยู่เลยฮะ มันเดิมมากจริงๆนะฮะรอยแบบรอยตำหนิอะไรไม่มีจริงๆรอยที่ศูนย์เขาตำหนิอาร์คไว้เนี่ยอยู่ครบหมดนะครับแม้กระทั่งยางพลาสติกนะฮะเนี่ยฮะ คุณอยู่ต่างจังหวัด คุณก็ดูจากคลิปผมเนี่ยแล้วคุณก็เรียกญาติเรียกพี่น้องที่ดูรถเป็นเนี่ยมาดูว่าเฮ้ยมันสวยไหมเขาเปิดตะเข็บให้ดู body ตัวถังแบบนี้มันโอเคไหมเดี๋ยวผมเปิดข้างหน้าให้ดูนะถามว่าลูกค้ารับเงินสดเนี่ยลูกค้าไม่มีเครดิตเนี่ยซื้อได้ฟรีดาวน์ได้แต่ขอคนค้ำประกัน1คนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจบิ๊กคาร์ทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเซลโจบิ๊กคาร์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะปีใหม่ๆนะฮะดาวถูกๆผ่อนไม่แพงนะครับเข้ามาทางนี้เลยนะครับมีรถอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งยี่ห้อนะครับที่ผมอยากนำเสนอสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่กำลังมองหารถกระบะปีแบบใหม่ๆเลยนะครับแบบสภาพแบบไม่โทรมไม่ชนหนักไม่ ใช้งานหนักมานะฮะอยากได้สภาพน้องๆป้ายแดงนะครับวันนี้ผมมีมาแนะนำ1คันเลยนะฮะนั่นก็คือคันนี้เลยนะครับหน้าเราหล่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับมิตซูไททันนะครับมิตซูไททันตัวเตี้ยนะครับตัว GLX นะครับตัวนี้นะครับปี 2019 นะครับรถประมาณปีกว่าๆเท่านั้นนะครับวิ่งมาประมาณหมื่นกว่าโลนะฮะหมื่นพันโลนิดๆเท่านั้นหนึ่งนะฮะนะครับสภาพเนี่ยถือว่าได้น้องป้ายแดงเลยนะครับ และในเรื่องของราคาเงินดาวค่างวดเนี่ยผมว่ารับได้เลยนะฮะตัวเนี้ยเป็นปี 2019 นะครับราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะฮะ 499,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้นะครับ ออกรถเนี่ยลูกค้าเนี่ยไม่ต้องใช้เงินดาวเลยนะครับไม่ต้องพกเงินมาเลยนะครับลูกค้านะครับพกแต่เอกสารมาที่ไม่กี่อย่างนะฮะถือมาเนี่ยผมว่าเหน็บใส่กระเป๋ามาเนี่ยสบายๆอย่างแรกเลยลูกค้านะครับที่รับเงินสดไม่มี statement ไม่มีสลิปนะฮะทำอะไรได้บ้างสำหรับคันนี้ลูกค้ารับเงินสดลูกค้ามีใบรับรองเงินเดือน1ใบทะเบียนบ้าน3ใบบัตรประชาชน3ใบแค่นั้นครับ ทั้งค้ำประกันและคนผู้เช่าซื้อนะครับถามว่าลูกค้ารับเงินสดเนี่ยลูกค้าไม่มีเครดิตเนี่ยซื้อได้ฟรีดาวน์ได้แต่ขอคนค้ำประกัน1คนนะครับค้ำประกันจะเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติแฟนภรรยาลูกได้หมดนะครับแค่นั้นคุณก็เอาเจ้าไททันคันนี้ ออกไปใช้งานได้เลยนะครับขออย่าติดแบล็คลิสต์นะครับและที่สำคัญผ่อนอยู่เดือนละ นะฮะผ่อนอยู่เดือนละ 8,999 บาทเท่านั้นนะครับผมตัวเลขสวยมากตีไป 9,000 แล้วกันนะครับกลมๆนะครับแต่คุณไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยประกันเราแถมให้นะครับสำหรับไททันปี 2019 คันนี้นะครับส่วนลูกค้านะฮะที่ เป็นสลิปก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคุณออกได้ง่ายๆอยู่แล้วเงินเดือน 17,000 บาทขึ้นไปคุณซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำประกันไม่ต้องมีกู้ร่วมนะครับคุณรับเหมาก่อสร้างคุณมีไม่มีใบจดทะเบียนก็ไม่เป็นไรแต่คุณต้องมีสัญญาว่าจ้างกับเจ้าของบ้านนะคุณไม่มีใบทวิไม่เป็นไร นะผู้รับเหมาฟังไว้นะฮะคุณมีสัญญาจ้างกับเจ้าของบ้านคุณเขียนกับเขาเลยนะฮะให้เขาเซ็นสัญญากับคุณเลยนะครับว่ารับงานบ้านหลังนี้กี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านก็ว่ากันมาต่อเติมบ้านหลังนี้เท่าไหร่ก็ว่ากันมานะครับแค่นี้คุณก็เอาเจ้าคันนี้ไปผ่อนได้แล้วนะครับและที่สำคัญเรามีโปรโมชั่น 0% 1 ปีให้ท่านด้วยสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสมมุติผ่อนอยู่ 9,000 นะฮะปีแรกคุณผ่อนไปเลย 7,000 นะฮะยาวๆไปเลยนะฮะเบาๆไปก่อนทำมาหากินกันไปก่อนนะฮะหาเงินนะฮะไปก่อนนะฮะไม่หนักนะครับและฟรีดาวน์ด้วยสำคัญนะครับ ผมปูรายละเอียดของเรื่องการผ่อนเงื่อนไขไปแล้วเบื้องต้นเดี๋ยวมาดูรอบๆรถก่อนว่ามันสวยจริงหรือเปล่านะครับว่าเจ้าไททันปี 2019 คันนี้สภาพมันเป็นยังไง ดูแค่หน้าก็น่าใช้แล้วนะครับหล่อมากนะครับสำหรับลูกค้านะครับส่วนใหญ่นะครับสี body ตัวถังผมการันตี 100% นะฮะผมพูดคำนี้เลยว่าการันตี 100% สำหรับมิตซูไททันคันนี้นะครับเพราะมันใหม่มากแล้วรถมันไม่เคยบรรทุกหนักอะไรเลยนะครับผมพูดก่อนเลยนะครับ body สีนะฮะทุกอย่างนะฮะ ลูกค้าชอบเคาะ นะฮะ ซื้อรถก็คล้ายๆซื้อทุเรียนนะฮะต้องเคาะก่อนนะฮะ มันกวงไหมนะฮะเนี่ยฮะเดิมแน่นอนผมรับประกันเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะดูภายนอกก่อนนะฮะเดี๋ยวผมก็ค่อยดูภายในทีเดียวนะฮะนี่ ที่สำคัญตัวนี้สติกเกอร์ตัวนี้ถามว่านี่ครับเป็นตัวบ่งบอกเลยว่าไอ้กระบะลูกนี้มันทำสีมาหรือยังนะฮะทำรอบคันโดนชนหนักมาไหมเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะฮะถ้าเห็นแล้วเนี่ยซื้อได้เลยนะรถไม่มีชนหนักมาแน่นอนเป็นแบบว่าเขาเรียกสติกเกอร์จากโรงงานนะผมก็ไม่รู้มีไว้ทำอะไร เคยเปิดดูใน YouTube เหมือนกันนะฮะแต่เขาบอกว่าคือตัวเนี้ยถ้ายังอยู่แสดงว่าตรงจุดนี้คือยังไม่เคยทำสียังไม่มีชนหนักมานะครับนี่ครับยางเนี่ยคือออกห้างเลยนะ ยางแม็กนี่คือออกห้างเลยนะฮะเนี่ย นะฮะ สภาพเนี่ยตามที่ท่านเห็นเลยท่านเห็นในคลิปสวยยังไงคันนี้ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าตัวจริงสวยแบบนั้นนะฮะรับประกันแน่นอนนะเนี่ย นี่ฮะกระบะนะฮะทุกอย่างนะฮะ รอยตะเข็บนะฮะเนี่ย คือเดิมๆเลยนะ แม็กไลเนอร์นะฮะออกห้างมาเลยนะฮะ นี่ครับ กันชนหลังนี่นะฮะทุกอย่าง ตัวนี้มันเขาเรียก minor change ตัวใหม่แล้วนะฮะหน้ามันพวกไฟมันก็จะเหลี่ยมขึ้นเยอะหน่อยนะฮะนี่ฮะ สวยครับ body ตัวถังดูชัดๆช้าๆนะฮะนี่ฮะเนี่ยสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบโอ้โหแบบ รถมันสภาพ 100% จริงๆคันนี้คือเอาไปใช้งานเนี่ยกับการที่คุณไม่ต้องใช้เงินออกรถกับการที่คุณผ่อนแบบไม่หนักมากนะฮะมีแบบแคมเปญ 0% ให้ผมว่าโอเคนะครับสำหรับลูกค้าและอย่างเงื่อนไขมันออกง่ายนะครับตอนนี้ไม่ได้ fix ไม่ได้จำกัดอะไรเยอะก็คือเป็นโควิดคุณเปิดร้านอาหารคุณไม่มีโต๊ะนั่งคุณขายออนไลน์ก็ได้หรือว่าคุณไม่มีเข้ากับ foodpanda ไม่มีเข้ากับ Grab ไม่มีเข้ากับอะไรเงี้ยคุณแบบลูกค้าไปซื้อแล้วซื้อกลับบ้านเงี้ยก็ได้ขอให้ไปแล้วเห็นว่าร้านคุณเปิดนะฮะแค่นั้นเองนะครับรอบตัวถัง body นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ประมาณนี้นะฮะภายในนี่บอกเลยว่าแจ่มมากเลยฮะสวยจริงๆเนี่ย mega cab เขาเรียก mega cab ก็คือ cab เปิดได้แล้วทุกอย่างนะฮะ ลูกค้าที่ดูอยู่ไกลๆเนี่ย ที่ดูอยู่เนี่ยเฮ้ยมันสวยจริงป่ะวะกล้าซื้อเปล่ามาดูนี่นะฮะ นี่มันกระทั่งยางเนี่ยขอบสียังอยู่เลยฮะ มันเดิมมากจริงๆนะฮะรอยแบบรอยตำหนิอะไรไม่มีจริงรอยที่ศูนย์เขาตำหนิอาร์คไว้เนี่ยอยู่ครบหมดนะครับแม้กระทั่งยางพลาสติกนะฮะเนี่ยฮะ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะฮะทุกอย่างแบบมันชัดเจนนะฮะผมว่าสบายใจครับซื้อคันนี้ถ้าลูกค้าหารุ่นนี้อยู่นะ ยังไงผมก็ผลักดันให้ลูกค้าออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์ผมพูดแค่นี้นะฮะฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ สำหรับลูกค้านะครับเราจะช่วยให้ทุกอาชีพนะครับอย่างที่บอกว่า ลูกค้ารับเหมาคุณก็ไม่มีใบทวิก็ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเสียใจคุณทำสัญญากับเจ้าของบ้านมาคุณค้าขายคุณไม่ได้มีโต๊ะนั่งที่ร้านตอนนี้ก็ไม่เป็นไรขอให้ไปตรวจแล้วคุณเจอว่าคุณขายก็พอคุณรับเงินสดคุณมีใบรับรองเงินเดือนก็พอนะประมาณนี้คุณอยู่ต่างจังหวัด คุณก็ดูจากคลิปผมเนี่ยแล้วคุณก็เรียกญาติเรียกพี่น้องที่ดูรถเป็นเนี่ยมาดูว่าเฮ้ยมันสวยไหมเขาเปิดตะเข็บให้ดู body ตัวถังแบบนี้มันโอเคไหมเดี๋ยวผมเปิดข้างหน้าให้ดูนะครับ แล้วรถวิ่งน้อยมากคันนี้บอกเลยวิ่งมา 11,300 กิโลเท่านั้นนะฮะ น่าใช้จริงๆ นี่ดู body ห้องเครื่องเดี๋ยวให้ดูช้าๆเลยนะฮะ นี่เสียงเครื่องนะฮะฝากระโปรงนะดูเลยนะฮะ เม็ดคานเนี่ยพวกนี้นะฮะดูรอยน็อตดูอะไรอย่างนี้นะฮะเนี่ยดูเลยนะฮะดูชัดๆช้าๆนะครับลูกค้าที่ดูอยู่นะครับ ดูเรียกญาติเรียกช่างอะไรที่เราคิดว่าเขาดูรถเป็นเนี่ยมาดูได้เลยว่าเฮ้ยมันโอเคไหมถ้าดูแล้วเฮ้ยมันโอเคแต่ยังไม่ 100% บอกให้ขับไปดูที่บ้านเราก็ยินดีนะครับเนี่ยพวกเนี้ยถือว่าสภาพมันเป็นสภาพที่ผมว่าโอเค ตัวผมเนี่ยผมรู้ว่าเป็นยังไงผมกล้าพูดได้เต็มปากนะฮะถึงจะบอกนะรอยอาร์คหัวน็อตฝากระโปรงมีรอยขยับไหมมีรอยอะไรไปโดนมันไหมไม่มีเลยนะฮะทุกอย่างเนี่ยคุณสบายใจได้เลยกับ Mitsu Triton คันนี้นะฮะ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับตามเงื่อนไขที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ไม่ว่าจะเป็นรับเงินสดนะฮะลูกค้ารับเหมาลูกค้าข้าราชการที่โดนหักเยอะนะฮะหลายๆอย่างลูกค้าไม่มีคนค้ำนะฮะลูกค้าไม่มีเงินดาวไม่อยากใช้เงินดาวลูกค้าอยากผ่อนเบาๆนะฮะสำหรับคันนี้ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างรถปีใหม่นะครับอายุการใช้งานน้อยนะฮะ รวมอยู่ใน Triton คันนี้แล้วครับ มิตซู Triton ปี 2019 นะฮะคันนี้ Mega Cab เครื่อง 2.5 คันนี้นะฮะ นะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราเข้ามาดูภายในเจ้าคันนี้บ้างนะครับมิตซู ไทรทันปี 2019 คันนี้นะครับภายในเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ภายในก็แบบที่เห็นก็คือเดิมๆแบบกลิ่นใหม่นี่ยังอยู่มากนะครับนี่ถุงพลาสติกนี่ไม่ได้มาติดเองนะฮะนี่ออกจากศูนย์ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับนี่ครับวิทยุเดิมทุกอย่างเดิมคอนโซลเดิมนะฮะนะครับตัวนี้ก็คือมีแอร์แบ็ก2ใบนะครับก็คือระหว่างผู้ขับขี่กับผู้โดยสารฝั่งนี้นะครับฟังก์ชันมาครบทุกอย่างเป็นกระจกไฟฟ้าหมดนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวนี้วิ่งมาแค่ 11,148 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับวิ่งน้อยมากนะครับรถปี 2019 นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับก็ส่วนใหญ่ลูกค้าที่อยากจะได้รถนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือได้รถปีใหม่อายุงานน้อยๆเนี่ย ก็ผมว่าอยู่ในมิตซู ไทรทันคันนี้หมดแล้วไม่ต้องดูอะไรมากนะครับเบาะเบอร์นี่เดิมนะฮะคอนโซลไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะ หลังคาเนี่ยไม่มีรอยยันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับเดิมๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยว book service อะไรก็อยู่ครบนะฮะตัวนี้นะครับตัวมิตซูเนี่ยเขาออนไลน์อยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้านะครับตัวนี้เขาจะเป็นแบบสมุด เข้าสู่บริการคู่มือการใช้รถเฉยๆนะฮะแต่ถ้าลูกค้าต้องการตรวจสอบประวัติข้อมูลเนี่ย มันเป็นออนไลน์ก็คือลูกค้าสามารถเอาเลขเครื่องเลขตัวถังเนี่ยครับไปเช็คกับมิตซูได้เลยเขาออนไลน์ทั่วประเทศนะครับเขาจะไม่มีการ์ดจะไม่มีสมุดลงบันทึกไว้เขาจะลงไว้ในคอมเฉยๆนะครับก็ลูกค้าสามารถตรวจสอบได้ลูกค้าตอนนี้ดูอยู่เนี่ยเฮ้ยสนใจคันนี้โจส่งเลขตัวถังให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่จะไปเช็คกับศูนย์ได้นะครับไม่มีปัญหา พี่จะรู้เลยว่าไมล์ที่ผมบอก10,000กว่าโลเนี่ย11,000เนี่ย มันไมล์แท้ไหมลูกค้าเข้าสู่ล่าสุดเมื่อไหร่นะครับคุณอยู่ที่สาขาอุดรเนี่ยคุณก็เช็คได้เพราะว่ามันออนไลน์ทั่วกันประเทศนะครับในส่วนของ body ภายในภายนอกเนี่ยผมก็รีวิวแนะนำหมดแล้วค่างวดทุกอย่างโปรโมชั่นก็แนะนำหมดแล้วลูกค้าที่สนใจนะครับที่ดูอยู่ก็ถ้าสนใจก็ทักมาในเบอร์โทรลิงก์ไลน์โจได้เลยกดมาได้เลยนะครับ อยากสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดตรงไหนที่โจไม่ได้พูดออกไปก็สอบถามได้ตลอดนะครับเพิ่มเติมได้นะฮะก็วันนี้เดี๋ยวโจต้องลาไปก่อนนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักหาโจได้นะครับสำหรับวันนี้โจต้องลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com